สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำแม่สูงกันนะครับ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปลงเบ็ดก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีตอดๆอยู่คันสองคันนะครับ แต่ยังไม่ได้ตัวครับ เดี๋ยวไปรอชมปลาตัวแรกกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:30 แล้วนะครับ ลงเหยื่อชุดที่2ไปแล้วนะครับ ชุดแรกเงียบมากครับ มีตอดตอดแล้วก็หายไปเลย น่าจะเป็นปลาน้อยเข้ามากวนนะครับ ตอนนี้ลงเบ็ดชุดที่2เสร็จแล้วนะครับ เราไปรอชมกันครับว่าวันนี้เราจะมีแต้มสวยๆไหมหรือว่าวันนี้เราจะไม่มีเลยนะครับ เราไปรอชมกันเลยครับ
โอ้โหร้อน
หลุดไปแล้วนะครับ ปลานิลใหญ่หลุดตรงหน้านี่ครับ นี่ครับ ใช้เหยื่อหั่น เอาปลาหั่นไหมครับ
ปลานิลหั่นนะฮะ
ปลานิลหั่น ได้ปลาชะโดป๊อกครับ เรียกว่าวันนี้จะไม่ได้นะครับ
นึกว่าจะเงียบทั้งวันเลย
เพราะว่าชะโดกวนมากครับ เข้าเบ็ดกวนมาก เอาปลานิลหั่นชิ้นไว้ กินหลุดกินหลุดอย่างเดียวครับ ปลานิลก็หลุดกินหลุด เรามารอดูสักชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็จะกลับแล้วนะครับ แต้มแรกเรามาแล้วครับสวยๆเลย ปลาชะโด
อันนี้เป็นคันที่ตีปลาชะโดไว้นะฮะ นี่นะฮะชะโด ชะโดป๊อกนะฮะ
ชะโดหรือช่อนนะ
ชะโด
ชะโด โอ้
โอ้ ชะโดตัวที่สองนะฮะ นี่
ไซส์ใหญ่กว่าตัวตะกี้ ประมาณครึ่งโลแล้ว
ครึ่งโลนะ
นี่ครับปลานิลตัวแรก ตะกี้ลงไปเล่นน้ำมาครับร้อนมาก ไซส์สวยเลยครับ รอชมตัวต่อไปครับ
ลากไปติดต่อยนะชะโด
หลุดแล้วมั้ง เอาขึ้นเลย ใจเย็นใจเย็น อย่าไปดึงงั้นเดี๋ยวมันขาดหัก หลุดแล้วมั้ง เดินลงไปเอาไป เอา อยู่ไหมอ่ะ
ลง
อยู่วะอยู่ครับ ติดต่อนะครับเอารองเท้าถอดเท้าดิ
เออใช่
พันต่อไว้น่ะ คือกาจะจับกล้องเดี๋ยวพี่ลงไปเอา
เฮ้ยเดี๋ยวผม
น้ำจะลึกไหม
โอ้
นู่นครับเม็ดขึ้นอยู่ตรงนู้นครับ
โอ้พี่หนวดลงเพื่อเอาดีกว่า
<laughs> น้ำลึก มา
คันปลาชะโดอีกแล้วนะฮะ
ตัวไม่ใหญ่
ชะโดป๊อกนะฮะ
ครับตอนนี้ก็เก็บเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูผลงานของเราวันนี้นะครับ ปลานิลเราไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าปลาชะโดกวน เลยเอาเนื้อปลานิลหั่นแล่ ตกปลาชะโดแทนครับ ปลาชะโดเรา ได้3ตัวปลานิลได้2ตัวนะครับ ครับ ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ